สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมกับ การวัดน้ำฝนนะครับที่โรงเรียนนะครับ ก็จะใช้กระบอกวัดน้ำฝนแบบนี้นะครับ ที่วัดได้ถึง 35 มิลลิเมตรนะครับ ก็ จะวัดได้ถึง ฝนตก เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ เพราะว่า 0 ถึง 10 เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ 10 ถึง 35 ปานกลางนะครับ ถ้าเกิดเกิน 35 ไปนี่คือหนักนะครับ ถ้าเกิน 90 คือหนักมากนะครับ แต่ว่าก็จะมีการนำเอาเครื่องมือ ที่เรามีอยู่ในห้องแลบนะครับ มาเทียบเคียงนะครับ เนื่องจากว่ามันวัดได้แค่ 35 ใช่ไหมครับ แล้วก็ มีการเทียบนะครับ เคยสูงถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ เทียบมาตรฐานนะครับว่าเป็น 33 นะครับ ถ้าเล็กน้อย ตอนนี้คือ 2.5 นะครับ 33ถ้ากะประมาณนี้ อีก 33 ก็เป็น 66 66 กับอีก 33 ก็เป็น 99 นะครับ ก็สามารถ คาดว่าวัดได้เกิน 100 นะครับมิลลิเมตร ซึ่งก็ถือว่า สามารถวัดฝนตกหนักมากได้นะครับ ก็จะมีการทดสอบ วัดเทียบค่าไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามัน จะได้ใกล้เคียงครับอันนี้ก็ใช้ cable tie นะครับรัด นะครับ เราตั้งอยู่กลางแดดนะครับ นี่นะครับก็ จะทำให้ทราบว่าแต่ละวันน่ะฝนตกหนักแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ